ยู พี ดี สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปุ๊บฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ในแบบนี้นะครับ ตามชื่อเลย เป็น tycoon อะ tycoon โอเค โอเค โหลด โหลด อ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เสียง โอเค มันเอายังไง อ่ะ ห้าร้อยเหรอ มี มีลูกศร ไม่ใช่ฮะ เอาออกก่อนดิ เอาเราต้องกดเหรอ โอเค โอเค ถ้าอยากได้เงิน เป็นโรงงาน ทำไมมันเป็นโรงงานอ่ะ หน้าปกมันเป็นอะไรไม่ใช่เหรอ โรงพยาบาล แค่นี้เหรอ ไป สูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไม่มีกระจกนะตรงเนี้ย ขอรับเงินหน่อยนะ ตรงนู้นราคาห้าร้อย ปิ้ว ปิ้ว หนึ่งพันห้า เออ มันมีอะไรที่เราซื้อได้บ้างไหม ห้าร้อย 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 รอ ต้องรอ อ่ะ โอเค โอเค คือนี่ไง เหมือนชุด เหมือนอันนั้นเลยอะ ฮึบ ฮึบ โอเค ห้าร้อย ห้าร้อยมัน รอบๆมีราคาห้าร้อยไหม หมุนเร็วเกินไปหรือเปล่า One two three ปึ๊บเฮ้ย โอ้โห อู่ยากอะ โห ราคาห้าร้อย อ้าว โอ้ย ราคาเยอะเลย เอาหนึ่งพันห้า อันนี้ราคาพันหนึ่ง โอเค เอาไว้ตีอะไรอ่ะ สงสัยจัง ต้องซื้ออันนี้ก่อนเหรอ ถึงจะหาย โอเค เขียวแล้ว ผมมือผมชอบไปโดนอะไรนะ ปึ๊บ พันสาม นี่มันห้องอะไรอ่ะ อันนี้สามพันห้า โอ้โห ตัวนี้สามพันห้า เฮ้ย โอเค ฮะ มันมีแท่นตรงนี้ไว้ทำอะไร สีทอง โกลเด้น โกลเด้น กลักลักลัก เมาหน่อย อ่ะ สามพัน นี่ ต้องกดอัน ต้องกดเหรอ อึบ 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 อืม โอเค <laughs> เขียวหมดเลย ตรงไหนที่จะเป็นไปได้ที่มันแบบดูใหญ่ๆ สามพัน แค่แท่นนี้เองเหรอ ไม่รู้จะมีแท่นไว้ทำไม นี่ สามพัน กระจก กระจกสีฟ้าเลยอะ เนี่ย อันนั้น สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย อะไรอะ อะไรอะ ฮะ อ๋อ นี่ได้หมวก โอเค ดีมาก เงือบ เอ๊ะ อะไร อะ เอาหัวออก เหลือแต่ผม What หัวล้านเลยอะ เฮ้ย มันมีผมไหมเนี่ย ขอรีเซ็ตตัวแป๊บ จะได้ไม่หัวล้าน ไม่ต้องกดจริงก็คือไม่ต้องรีเซ็ตตัวนี่ดีที่สุดแล้วนะ เพราะเดี๋ยวหัวล้าน อ่ะ อันนี้เปิดปิดใช่ไหม เปิด ปิด และเราควรปิดนะ เดี๋ยวอาจจะมีคนมาฆ่าเรา อืม เออ เนี่ย เออ มันคือ คือ อะไรอะ หัวใจ เอาไว้ทำอะไรอะ เป็นโต๊ะเหรอ เป็นโต๊ะ รับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ รับไปก่อน รับ รับอันนี้ไว้ก่อน ทำงานนะ ทำงานเร็วๆ อ๋อ นี่มันมีทางต่อ อ๋อ มันเป็นทางต่อ อ๋อ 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 เจ้าอ๋ออะไรนักหนา ฮึบ นี่ สี่พันสาม โอเค ราคาไม่ถึง ยังมีตรงนี้ เอาอะไรดีอะ ละ เอาราคาน้อยที่สุด น้อยที่สุด เป็นโต๊ะ โอเคเหมือนกัน เข้าใจ นี่ ไป ไป ฮึบ โอ้โห โหเต็มเลย รวยแล้วดีดี อ่ะ แค่ตรงนี้เองอะ คืออะไรอะ ลิฟต์เหรอ ว้าว ว้าว มันมีตรงไหนที่มันไม่เขียวบ้างเนี่ย ฮะ ต้องมองสามร้อยหกสิบองศา เขียวเต็มเลย สีเขียวเต็มเลย เนี่ย กระจก สอง อันนี้ราคาสองพัน ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ รับ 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 ตรงนี้เป็นกระจกเหมือนกัน เค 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 ไปเอาตังค์อ่ะ ปิดที่ ปิดที่ ดูรอบๆก็ สี่พันห้าร้อยห้า นี่ เออ ห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ตรงเนี้ย น่าจะห้องน้ำ อึ๊บ ไป ไปอ่ะ มันคืออะไร ปิดเลย <laughs> ป้องกันหนาแน่นมาก เอ๊ะ แล้วทางตรงนี้ก็ปิดด้วย กระจกนะ เราต้องป้องกันด้วย เริ่มจะเป็นห้องแล้วเนี่ย เริ่มที่แบบเราจะไปไปไหนมาไหนได้ยากละ <laughs> ใครอ่ะ คุณคือใคร อ้าว กดไม่ได้ นี่ <laughs> นี่ไง ทอยเล็ต ห้องน้ำ เอ๊บ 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 ปึ๊บ อ๋อ นี่ที่ล้างมือ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ นั่งได้ เดียนั่งได้ ตรงนี้มันปิดอยู่ โอเค เหมือนจะไปได้สวยนะ อืม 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 เอาอะไรดีนะ อันนี้ใส่ ปึ๊บ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ฟี่ ฟี่ เพราะจริงเราสร้างยังไม่เสร็จ แล้วถ้าเราออกเข้าใหม่ มันจะมีไหม ถาม เพราะว่าจะได้แบบว่าเล่นใหม่ได้ มาแบบสร้างต่อได้ไง อ๋อ ก็ได้นะทุกคน โอเค เข้าใจ บ๊ายบาย